She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life.
ฮัลโหลสวัสดีครับ Kuan Oi นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำกฎการซื้อขาย การแลกเปลี่ยน และการพนันภายในเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับ ก็จะยกมาด้วยกันทั้งหมด แปด ข้อหลักๆนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งก็จะเป็น ห้ามซื้อขาย ไอ ดี หรือข้อมูลตัวละคร ห้ามกระทำหรือสื่อถึงการซื้อขาย ไอ ดี ตัวละครไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ฝ่าฝืนระงับบัญชีถาวรนะครับ ข้อที่สองนะครับก็ความรับผิดชอบต่อบัญชี หากมอบสิทธิ์การเข้าถึงบัญชีผู้ใช้ให้ผู้อื่นไม่ว่าจะตั้งใจหรือประมาท เจ้าของบัญชีจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำและความเสียหายทั้งหมดเองทุกกรณีนะครับ ส่วนในข้อที่สาม ห้ามการพนันภายในเกม ห้ามจัดหรือมีส่วนร่วมการพนันทุกรูปแบบที่แลกเป็นเงินจริง เงินในเกม หรือไอเทม ฝ่าฝืนระงับบัญชีถาวร และไม่สามารถเรียกร้องใดๆได้ ข้อสี่นะครับ ธุรกรรมด้วยเงินในเกม โปรดตรวจสอบให้รอบคอบก่อนซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนเงินในเกม ไอเทม ความเสียหายที่เกิดขึ้น ผู้เล่นจะต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด ห้า นะครับ การให้หรือโอนไอเทมโดยสมัครใจ ทีมงานไม่รับผิดชอบต่อความเสียหาย หรือการสูญเสียทุกกรณี หก การฉ้อโกงหรือหลอกลวงโดยเจตนา เช่น การตั้งร้านราคาไม่ตรงกับที่ขาย หลอกลวงด้วยไอเทมที่ขายกันโดยเจตนา บทลงโทษก็จะมี ครั้งที่หนึ่งระงับ เจ็ด วัน ครั้งที่สองระงับ สามสิบ วัน ครั้งที่สามระงับถาวร แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับ ห้ามผู้เล่นซื้อขายแลกเปลี่ยนไอเทม เงินในเกมเป็นเงินจริง ยกเว้นการซื้อขายผ่าน เซต เอ็ม ห้ามทำหรือสื่อถึงการซื้อขายด้วยเงินจริงในเกมทุกช่องทางภายในเกมทุกกรณี เช่น โข่ง แชทสาธารณะ หน้าโปรไฟล์ บทลงโทษนะครับ ก็ครั้งที่หนึ่งระงับ สาม วัน ครั้งที่สองระงับถาวร ยกตัวอย่างเช่น จงใจเปลี่ยนคำจากคำว่าบาทเป็นบุตร หรืออื่นๆที่สื่อความหมายในทิศทางเดียวกัน ผู้เล่นตั้งใจโข่งเพื่อขายเงิน M โดยการนำ เซต เอ็ม มาแอบอ้าง เช่น การโข่ง หา เซต เอ็ม รับเงิน M เรท ยี่สิบสี่ มี ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ครับ โขงใส่ตัวเลข แต่ไม่บอกสกุลเงิน เช่นขาย สิบสี่ เอ็ม สิบ แปด นะครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่กับความเหมาะสม และดุลยพินิจของทีมงาน โดยทุกกรณีที่เกิดการลงโทษ ไม่ว่าจะเป็นการตักเตือน การระงับ ไอ ดี สามารถขอคำชี้แจงจากทีมงานได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกฎหลักๆของทางเกม Zone Four นะครับ ก็ยกมาด้วยกัน แปด หัวข้อด้วยกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการอ่านกฎรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปชั่นไว้ใต้โพสต์นะครับ ใต้คลิปนี้เลย ก็อย่าลืมเข้ามาอ่านมาดูกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะระมัดระวังไม่ทำผิดกฎของทางเกม Zone Four นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ